คุณพ่อคะชิวขอถามนิดนึงค่ะว่าอาการไอเรื้อรังนี่มันเกิดขึ้นมานานหรือยังอะ
ตอนแรกเกิดจากกรนก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีอาการไอ ไม่ว่าจะดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารก็จะสำลักตลอด แล้วพอกลางคืนก็จะไอทำอะไรแทบไม่ได้ครับ คือเขาจะไอแทบจะตลอดเวลา ซึ่งเราทำให้เรานี่เหนื่อยและหอบแล้วก็เจ็บไปหมดเลยนะระบมเพราะไอแรง
ค่ะค่ะ
ก็พอดีได้น้องบลูเขาก็แนะนำตัวผลิตภัณฑ์ยูคอนสามวันแรกก็เห็นแล้วว่าเอออาการไอของเรานี่น้อยลง
ค่ะ มัน
ผมใช้มาปีเศษๆก็ยังไม่เคยมีอาการอะไรเลยนะฮะ มั่นใจได้ครับว่าของเขาเป็นสมุนไพรล้วนๆจริงๆนะครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่แถวย่านมหาชัยค่ะวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะที่มีอาการไอเรื้อรังค่ะใครนะคะที่มีอาการแบบนี้คล้ายๆกันนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าลูกค้านะคะบอกมาว่าไอจนแทบนอนไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าที่ผ่านมานะคะอาการไอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วอัปเดตกันว่าตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วหลังจากที่ทานตัวบาลานซ์ยูคอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ค่ะตอนนี้
ผมชื่อชันวิทย์นะครับ อายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
ค่ะชิวขออนุญาตเรียกคุณพ่อแล้วกันเนาะคุณพ่อค่ะชิวขอถามนิดนึงค่ะว่าอาการไอเรื้อรังนี่มันเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
ตอนแรกเกิดจากกรนก่อนกรนซึ่งเราก็ไม่เคยเป็นเราก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็มีอาการไอ ไม่ว่าจะดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารทานขนมอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะสำลักตลอด แล้วพอกลางคืนก็จะไอก็จะมีพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้เขาก็จะออกมาด้วย เราก็รู้สึกแปลกใจ
อือฮึ
เอ๊ะ
ค่ะ
มันเกิดจากอะไร ก็พอดีได้น้องบลู
ค่ะ
เขาก็แนะนำว่าป้าอายุมากแล้วเนี่ย น่าจะเกิดการหย่อนนะ
อืมค่ะค่ะ
หลอดลมตัวปิดหลอดลมอะไรเนี่ยเขาหย่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดูไหม ตัวนี้ไม่ไม่มีสารเคมีอะไรปะปนนะ
ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะไวต่อพวกสเตียรอยด์
อา
อ่า พอทานเข้าไปได้สามวันก็ เอ๊ะ โอเค เพราะว่าถ้ามีสเตียรอยด์เนี่ย ผมจะเดี๋ยวนั้นทันทีไง
อาการแพ้สเตียรอยด์ของคุณพ่อเนี่ยถ้าแพ้มันจะเกิดอาการอะไรขึ้นบ้างอะคะ
จะมีตุ่มหนองขึ้นตุ่มหนอง
ค่ะขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะคุณพ่อขาว่าตอนที่ที่เราไออย่างเงี้ยมีอาการไอเรื้อรังเนี่ยมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณพ่อมากไหมคะ
เยอะเลย ทำอะไรแทบไม่ได้ครับ คือเขาจะไอแทบจะตลอดเวลาซึ่งเรา
อือฮึ
ทำให้เรานี่เหนื่อยและหอบแล้วก็เจ็บไปหมดเลยนะ ระบมเพราะไอแรง
ค่ะๆ
จนกว่าเศษอาหารหรือว่าน้ำที่เราดื่มเข้าไปแล้วเขานั่นอ่ะ เป็นบางทีไอออกมาก็จะรู้สึกว่ามีรสหวานของพวกน้ำหวานอะไรพวกนี้อืม
อืม ค่ะค่ะแล้วคุณพ่อได้มีการไปเอ่อตรวจเช็กกับคุณหมออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ได้ไปเพราะตอนนั้นบวชแล้วอยู่ในป่า
ค่ะก็เลยไม่สะดวกที่ที่จะเดินทางไป
ไม่สะดวกแม้แต่ทางเข้าออกก็ ค่อนข้างจะลำบาก
นะคะ ทีนี้พอไปหาคุณหมอไม่ได้ แล้วก็ต้องทนอยู่กับอาการไอ แล้วคุณพ่อมีวิธีแก้ไขยังไงคะตอนนั้น
ตอนแรกเลยก็คือทนเอาอืมเพราะว่า
เพราะว่ามันออกไปหาคุณหมอไม่ได้
ไกลหมอด้วย
ค่ะ ค่ะ
การเดินทางก็ไม่สะดวก รถลาอะไรก็ไม่มี
ค่ะ แล้วทีนี้พอลูกสาวบอกว่า อ้าว ป๊า งั้นทานตัวบาลานซ์ยูคอ อันนี้คือหลัง หลังจากที่สึกออกมาแล้ว หรือว่าตอนที่ ที่บวชอยู่อะคะคุณพ่อ
บวชอยู่นี่ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ยูคอเนี่ย
อืม
มาได้ประมาณปีหรือปีเศษๆแล้วล่ะ
อืม นะคะ ก็คือใช้ตั้งแต่ตอน ตอนที่
ยังบวชอยู่
ทานไปช่วงแรกคุณพ่อทานวันละกี่เม็ดอะ
สอง
ทานวันละสองเม็ดนะคะ ประมาณกี่วันที่คุณพ่อรู้สึกว่า เฮ้ย อาการไอมัน
สามวันแรกก็เห็นแล้วว่า เออ อาการไอของเรานี่น้อยลง แล้วก็มีโอกาสได้พักผ่อน
อืม จากตอนแรกที่มันไอทั้งคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
นะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ทานมาเรื่อยๆ อัปเดตอาการตอนนี้ให้ฟังหน่อยค่ะคุณพ่อว่ายังมีอาการไออย่างงี้อยู่หรือเปล่าอะคะ
จริงๆแล้วเขาหายไปช่วงหนึ่ง แล้วพอดีมาทำงานเนี่ยก็อยู่คุมคลังสินค้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนที่มีของแป้ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาเป็นโรงเบเกอรี่
อา
ก็จะเริ่มกลับมามีอาการ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทานต่อ
อา ทานต่อเนื่อง
ทานต่อก็โอเค ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ ก็คือเรียกว่าขาดไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ อย่างงี้อยากให้คุณพ่อนะคะ มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่เขากำลังหาข้อมูลอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีคนที่มีอาการไอเรื้อรังนะคะ หรือว่าเริ่มมีอายุเยอะก็อาจจะมีอาการของ เอ่อ การหย่อนยานนะคะ ที่
ฮะ
ระบบทางเดินหายใจ คุณพ่อมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมคะ
คือตัวผลิตภัณฑ์ยูคอนี่โดยส่วนตัวแล้วนะฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาบอกได้เลยว่าตัวนี้ไม่มีสเตียรอยด์อย่างแน่นอนนะฮะ เพราะตัวผมเองนี่เป็นคนที่แพ้สารสเตียรอยด์อาการจะเกิดอย่างเร็วมาก
ค่ะ
พอโดนนิดหน่อยนี่ตัวจะขึ้นตุ่มหนองนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะฮะ จนกระทั่งป่านเนี้ย ผมใช้มาปีเศษๆก็ยังไม่เคยมีอาการอะไรเลยนะฮะ มั่นใจได้ครับว่าของเขาเป็นสมุนไพรล้วนๆจริงๆนะครับ
คุณพ่อค่ะ เต็มสิบคะแนน คุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
อืม เต็มสิบถ้าให้เกินได้ก็อยากจะให้เกินอยู่
<laughs> ให้เกินก็ได้นะคะคุณพ่อค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังนะ
อ่าครับ
แล้วก็มาเป็นคำยืนยันอีกหนึ่งคำนะคะ จากลูกค้านะคะ ใครนะคะที่มีอาการไอเรื้อรังนะคะ นอนไม่ได้นะคะ เหมือนกับเอ่อประสบการณ์ของคุณพ่อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อบาลานซ์ยูคอได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากเลย หนูก็เลยเอายูคอนะคะ มามอบให้คุณพ่ออีกสามกระปุกเลยนะคะ
อื
เพื่อเป็นการ
มขอบพระคุณครับ
ดูแลสุขภาพคุณพ่อต่อไปนานๆ แล้วก็เป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คุณพ่อค่ะ
ครับผม
นะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเล่านะคะ ให้ฟังนะ ก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ มีความรู้กับคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนนะคะ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ชิวและคุณพ่อนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ